ได้แฟนใหม่ในร่างเดิม บ่อยครั้งไหมคะที่คุณรู้สึกว่าไม่พอใจแฟนไม่พอใจสามีเลย ให้คุณลองทำแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเขาแล้วมองหาสิ่งที่ดีในตัวเขาชมเขาและรักษาคลื่นตัวเองให้สูงอยู่เสมอ เมื่อคุณรักษาตัวเองให้อยู่ในคลื่นที่ดีในคลื่นที่มีพลังสูงอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เปลี่ยนตามคุณ คุณก็ไม่ต้องไปใส่อารมณ์ใส่เขาไม่ต้องไปพูดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะถ้าคุณยิ่งพูด คุณก็จะรู้สึกยิ่งแย่ลงไป แต่ให้คุณมองหาสิ่งที่ดี สิ่งที่คุณชอบในตัวเขา และขยายสิ่งนั้นให้มันใหญ่ให้มันเต็มพื้นที่ และคุณจะไม่คิดถึงสิ่งที่เขาไม่ดี สิ่งที่คุณไม่พอใจในตัวเขา เพราะสิ่งที่ดีนั้นมันมาแทนที่มันได้ขยายเต็มพื้นที่ของคุณไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่โสดก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณต้องการคนที่ดี คนที่อยู่ในอุดมคติ ให้คุณเขียนใส่ความคิดความรู้สึกลงไปว่าคุณต้องการคนแบบไหน ลักษณะยังไง ให้คุณคิดบ่อยๆ คิดบ่อยๆ จนมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณ จนมันกลายเป็นความรู้สึกที่คุณว่าคุณสัมผัสได้แล้ว และเมื่อคุณทำไป ให้นานพอ มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ หน้าที่การงานใหม่ๆ เพื่อที่จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงให้คุณได้ไปเจอกับคนที่คุณต้องการนั้นค่ะ นี่แหละค่ะที่คุณเรียกว่าความบังเอิญ แต่มันเป็นความบังเอิญที่คุณได้สร้างขึ้นเองด้วยตัวของคุณเองเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม วันนี้โค้ชนุชสวัสดีค่ะ